อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ โครงการที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ กับโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะอำเภอน้ำปาดนะคะ ทางด้านของนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมมอบบ้านตามโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ในพื้นที่อำเภอน้ำปาดนะคะ ก็ได้มอบบ้านจำนวน 6 หลัง ให้กับนายสถิต นางสวน นายเวียง นายกลินนะคะ แล้วก็นายนพเก้า ได้รับงบประมาณในการซ่อมบ้านค่ะจำนวน 40,000 บาทนะคะ และก็ได้งบประมาณเพิ่มเติมอีก 20,000 บาทในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับในพื้นที่ของอำเภอน้ำปาดนะครับก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็มีการดำเนินสำรวจข้อมูลของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับที่มีความยากไร้ยากจนผู้ที่มีรายได้น้อยด้อยโอกาสผู้พิการที่มีสภาพที่อยู่อาศัยที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไม่เหมาะกับการพักอาศัยแล้วก็ไม่มีงบประมาณในการดำเนินการสร้างหรือว่าซ่อมแซมนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อในปีนี้นะครับเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับโดยความร่วมมือของปกครองอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านกิ่งกาชาดอำเภอน้ำปาดไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอน้ำปาดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 กองร้อยอาสารักษาดินแดนน้ำปาดที่ 4 กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตภาคเอกชนได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการสร้างและก็ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนในบางส่วนนะครับแต่ว่ายังไม่ครอบคลุมครบถ้วนแล้วก็เป็นโอกาสอันดีครับที่เหล่ากาชาดจังหวัดได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเพื่อการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันเป็นการแสดงถึงความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลโดยให้การสนับสนุนงบประมาณการสร้างหรือว่าซ่อมแซมบ้านผู้ด้อยโอกาสจำนวน 200,000 บาทด้วยกันนะครับ